คลิปนี้นี่แบบหน้าสดมากอะ เขียนแค่คิวนะคลิปเนี้ย โบสวยมาก สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FON-RAIN Channel นะคะ วันนี้ อ่าวันนี้มาไหว้พระค่ะที่ วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารค่ะ แวะมาไม่นานค่ะแวะแป๊บเดียว แต่ทีเนี้ยเราจะต้องนั่งกระเช้าข้ามไปฝั่งนู้นเพราะวัดจะอยู่บนเกาะนะคะ จะอยู่ตรงกลางระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งกระเช้าข้ามไปตรงนู้นนะคะ ทุกคนสวยค่ะวิวสวย อีกกระเช้ามาแล้ว กระเช้ากำลังลอยมาเห็นไหม เห็นไหมคะทุกคนนี่นี่กระเช้า นี่เดี๋ยวเราจะนั่งกระเช้าตรงนี้นะคะ ข้ามไปฝั่งโน้น โอเค ข้ามไปฝั่งโน้นนะจ๊ะ ปกติอะคนจะเยอะนักท่องเที่ยวจะเต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะว่า วัดตรงนี้จะอยู่ตรงข้ามกับพระราชวังบางปะอินนะคะ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดแล้วแบบเงียบมากเลยอะค่ะ สวยนะคะวิวสวยดี อันนี้ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็วัดจะอยู่ตรงกลางระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยามันจะแยกเป็นสองสายเหมือนตัววายอะค่ะทุกคน แล้ววัดก็จะอยู่ตรงกลาง เป็นเกาะอยู่ตรงกลางนะคะ นี่ฝั่งตรงข้ามตรงนั้นก็คือจะเป็นพระราชวังบางปะอินนะคะทุกคน เราก็มาถึงฝั่งตรงข้ามแล้วนะคะ นี่ฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำเหมือนกัน เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนู่นๆแม่น้ำคือวัดจะอยู่ตรงกลางแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาสายใหญ่ใช่ไหมแล้วแยกออกเป็นสองสายใช่ไหมคะ แล้วก็ มันก็จะเป็นเกาะ มันก็จะเป็นเกาะใช่ไหม แล้วก็วัดก็มาตั้งอยู่ กลางเกาะเลยค่ะทุกคน อากาศร่มรื่นดีค่ะ คือแบบ เงียบมากอ่ะ เพราะเพราะเคยมาครั้งนี้คือครั้งที่สามใช่ไหมสองครั้งแรกที่มา คนเยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยว อ่า จะเป็น ยุโรป เป็น Westerner อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนจีน คนต่างชาติ คนไทยก็มีบ้าง แต่คือส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ที่มาเที่ยววัดแห่งนี้เนาะ มันก็เหมือน Unseen Thailand นั่นแหละ เพราะว่าน้อยที่ที่จะแบบ มีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถึงโบสถ์ละ ถ่ายบรรยากาศตรงข้ามให้ดูนะคะ ก็คือพระราชวังนั่นเอง สวยค่ะ สวยร่มรื่นมาก อ่า เห็นไหมคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือวิวนะคะ วิวด้านตรงข้าม ก็คือพระราชวังบางปะอินนั่นเองค่ะทุกคน สวยต้นไม้เยอะร่มรื่น มองไปแล้วแบบดูโล่งมากอะ ถ้าใครนะคะ ถ้าใครมีเวลามีโอกาสนะคะ เชิญนะคะ เชิญแวะมาเที่ยวที่บางปะอินได้ค่ะ เยอะๆนะคะ ก็จะมีรถแบบนี้ โอเค เนี่ยก็จะมีรถแบบนี้ไว้บริการนักท่องเที่ยวแบบชมรอบๆวัดนะคะ เพราะว่าวัดแห่งนี้ก็กว้างอยู่นะ เป็นวัดหนึ่งที่ถือว่าแบบมีพื้นที่เยอะนะคะ โอเค ครูฝนก็เดินมาถึงทางเข้าโบสถ์แล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมโบสถ์ข้างในนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่ปะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ นี่คือโบสถ์ภายนอกนะคะ จะเป็นโบสถ์สีเหลืองแบบสไตล์จะเป็นยุโรปออกยุโรปนะคะ สวยค่ะ โบสถ์สวยมากเลย อันนี้จะเป็นด้านหลัง แต่ด้านหน้าจะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราเดินเข้าทางด้านหน้าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปเข้าอีกทางนึง ชอบดอกไอ้เนี่ยสวยดี เนี่ยดอกอะไรไม่รู้อะ ไม่รู้จักชื่อมัน แต่แบบคือด้วยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบสีเหลืองด้วยไงคะ ก็เลยแบบอุ๊ยพอเวลาเห็นดอกไม้สีเหลืองแล้วรู้สึกแบบรู้สึกแบบสดชื่นอะวัดนิเวศธรรมประวัติ นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือด้านหน้าของโบสถ์นั่นเองค่ะ แต่รู้สึกว่า อ๋อ นึกว่าโบสถ์ปิดเห็นตะข่าย <laughs> อยู่หน้าทางเข้า สวยค่ะ โบสถ์สวยมาก ถ่ายบริเวณรอบๆโบสถ์ให้ดูนะคะ ได้ยินเสียงนก เสียงการ้องโบสถ์สวยมาก ก็เดินเข้ามาในโบสถ์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบริเวณข้างในให้ดูว่าโบสถ์ข้างในจะเป็นยังไงนะคะ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าสวยมากนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะเดินมาดูวิวฝั่งตรงข้าม อีกฝั่งหนึ่งจากจาก ตรงข้ามกับที่นั่งกระเช้ามานะคะ ก็จะเป็นวิวแม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งนะคะถ้าข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของวัดหรือของเกาะนะคะก็จะเป็น บ้านเรือนผู้คนนะคะ มีก็จะเป็นแม่น้ำ อันนี้ก็จะเป็นศาลา ศาลา ริมแม่น้ำนะคะ มันก็จะ เป็นบ้านเรือนผู้คนค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็คือ เป็นเกาะเกิดเนาะเป็นตำบลเกาะเกิด ไม่มีเรือด้วย เรือนะคะเรือจะขนส่งสินค้า นี่ แต่รู้สึกว่า ฝั่งแม่น้ำตรงนี้จะกว้างกว่าตรง ตรงระหว่างพระราชวังบางปะอินกับวัดเนาะตรงนี้จะกว้างกว่า ชอบดอกไม้นี่มากเลยอ่ะเพราะปกติคือเป็นคนชอบสีเหลืองไงคะพอเห็นดอกไม้สีเหลืองอ่ะชอบจะรู้สึกว่าอุ๊ยมัน สวยมาก เนี่ย ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ อืม อุ้ยอุ้ยเดินมา เห็นกิ้งก่าสีเขียวตัวใหญ่ไปแล้ว พื้นจะแบบ จะเหมือนกำแพงอะค่ะทุกคน มันน่าจะดึงขึ้นได้เนาะเพราะมันมีตะขอตรงนี้ เดี๋ยวเปิด อ๋อนี่มีตะขอ นี่เปิดได้ เรารู้จังว่าเขาเอาไว้ทำอะไร โอเคเดี๋ยวเราจะ นั่งกระเช้ากลับแล้วนะคะ นั่งกระเช้ามาก็ต้องนั่งกระเช้ากลับนะคะว่ายน้ำกลับไม่ได้ นี่ อ๋อใช่ด้วยแม่น้ำฝั่งตรงนี้จะแคบกว่าฝั่งด้านนู้นเห็นไหม เห็นเห็นเรือบรรทุกสินค้าไหมคะทุกคนฝั่งตรงนู้น
แต่จริงเรามากระเช้านี้เหรอ
เนี่ยตรงนั้น อันนั้นคือแม่น้ำ สายใหญ่ใช่ไหมคะทุกคนแล้วมันก็จะแยกออกเป็นสองฝั่งก็จะเป็นเกาะวัดก็จะ ตั้งอยู่ตรงกลางเห็นไหมคะ
เรา ขับเรือตรงนี้เขียนว่าน่าสนด้วย แต่ว่าถ้าขับมอเตอร์ไซค์
ตรงนั้นคือแม่น้ำเจ้าพระยาสายใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็
ก็เดินลงมา แบบ
แม่น้ำก็จะแยกออกเป็นสองฝั่งแบบเนี้ยอ่ะแล้ววัดก็จะอยู่ตรงกลาง
ไม่รู้เหมือน
ก็จะเป็นเกาะนะคะ
คิด
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนครูฝนพาเดินชมรอบๆวัดนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากมาเที่ยวพระราชวังบางปะอินอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็วัดนิเวศธรรมประวัติแห่งนี้นะคะก็เชิญมาเที่ยวได้ค่ะอยู่บางปะอินเดินทาง สะดวกค่ะ ก็มาถนนสายเอเชียแล้วก็เข้าอำเภอบางปะอินเลยนะคะ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะคนก็จะเยอะเยอะกว่านี้นะคะเพราะอันนี้เป็นวันวันทำการคนก็จะ น้อยหน่อยก็มีบ้างประปรายนะคะ ที่จริงอ่ะคลิปนี้ครูฝนไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายแล้วแต่เออไหนๆก็แวะมาเที่ยววัดละก็เลยอยากจะแบบเออถ่ายวิดีโอ เก็บไว้แล้วก็แชร์ต่อเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจอยากมาเที่ยวนะคะแต่ไม่รู้ว่าเออข้อมูลว่าบางปะอินมีสถานที่ที่ไหนบ้างที่สวยแล้วก็น่าสนใจนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะครูฝนต้องลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องฝน Rain Channel ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน กลับแล้วค่ะทุกคน วันนี้ขับ มอเตอร์ไซค์สีแดงคู่ใจมานะคะนี่มาด้วยมอเตอร์ไซค์คันนี้เลยนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะกลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบาย ใส่หมวกกันน็อกก่อน